ขั้นแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับ เพื่อการเป็นผมที่สะดวกสบายมากขึ้นครับไปหาทรงผม ไม่ไปหาทรงผมไปหา เอ่อเงาของทรงผมครับ ง่ายๆครับ เข้า Magic Post Web กดโมเดลมาตัวหนึ่งฮะ ใส่ทรงผมเข้าไป เอ่อทรงผมนี้ ดังนั้นครับ มาจัดแสงให้กับทรงผมเรา กด เนี่ยฮะ กดไอตัวเนี้ยดึงลงมาแล้วก็ลองหันมุมดูครับ หาทรงผมที่มันช่วยๆหลังนั้นเสร็จปุ๊บกด Brightness ทำให้สว่างมากขึ้นแล้วก็กด จี ไอ ลงนิดหน่อย เอาไว้ได้เงา ของทรงผมมา แล้วก็จัดดูครับชอบทรงผมทรงไหน ของผมเป็นมุมนี้ใช่ไหม คิดว่าชอบประมาณนี้มากกว่า พอได้มาเสร็จปุ๊บก็แคปมาครับ แคปมาเสร็จ อยู่ในโปรแกรมครับ เอ้าลืมเปิดเพลงให้เลย เปิดเพลงแป๊บ โลไฟ นี่ครับ โอเคครับ ขั้นแรก ก็คือให้คุณดูสีเบสของทรงผมก่อนครับ เป็นสิ่งแรก วิธีง่ายสุดก็ดูสีเบสมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็สังเกตนี่ครับ เราจะดูดเงากันนะ ให้ดูจากจานสีนะตอนนี้ครับ ลงประมาณ สิบเก้า องศา สิบเก้า องศาแล้ววะ สิบ สิบเก้า กะจากปลายสุดสีดำสุดคือ หนึ่งร้อย ครับ ลงจากตรงเบสของเราที่เราดูดอะ ลงมาสัก สิบเก้า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปรับ จานสีเบสให้มันไปทางสีส้มนิดนึงครับ เราได้สีนี้มา วิธีดูว่าสีเงาดีไม่ดีครับ ลองปรับขาวดำดู ลองเทขาวดำดูครับ เทสีดำสุด แล้วปรับ layer เป็น color คุณจะเห็นสีเบส สีเบสกับสีเงามันค่อนข้างที่จะ contrast กันระดับหนึ่ง นี่คือเงาที่ดี เงาที่ดีจะเห็นไกลๆแล้วมัน contrast กันครับ เห็นปะ แจ้งเงาโอเค ขั้นแรกครับ เราจะต้อง กำหนดทิศทางของเงาก่อน ปื้นใหญ่ประมาณนี้ ผมอยากให้มองเงาเป็นส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก่อน อย่างนี้ฮะ มองเป็นแบบว่าแผ่นใหญ่ๆแผ่นหนึ่ง มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ ใช่ มันจะมี detail ตรงนี้ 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 นี้ใช่ไหม ให้มองเป็นแผ่นใหญ่ก่อน เสร็จปุ๊บครับ ดูด layer เงามา หลังจากนั้น ก็ใช้ตัว X ครับ ที่มีป้านใหญ่สุด ไอ้ที่มันแบบว่าไปปลายฟุ้งนิดหน่อย ปาดตามแบบนี้ปุ๊บ โดยที่ โดยที่ พยายามให้ทรงนั้นไหลไปตามหัว แบบทรงกลมปกติอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วก็ปาดขึ้นนี้ ปรับบัตรหน่อย จุ๊บ ใช้พยายามใช้บัตรใหญ่นะครับ เราจะกำหนดเงากัน ก็ได้ออกมาประมาณนี้ หลังนั้นเสร็จปุ๊บดูดสีผิวขึ้นมาครับ ปาดสีผิวขึ้นนิดหน่อยข้างล่าง เพราะว่าทรงผมตรงปลายเราอะถ้าอยากให้มันบางสุดอะมันจะต้องเห็นสีผิวนิดนึงครับ จะทำให้ทรงผมดูบางหน่อย ดังนั้นคุณก็กด X ปาดลงนิดหน่อยให้มันกลมกลืนนิดนึง อันนี้ผมปาดมากเกิน ผมก็กด ปัดคมสุดตัว V ครับ ปาดลงนิดหน่อย โอเค โอ้ย เบื่อไอจริง โอเคครับ ต่อมาครับ กด C ครับ C ก็คือบัตรที่เอาไว้แต่ง เป็นบัตรที่แบบว่าเป็นบัตรคมที่ปลาย มันฟุ้งนะ ตัว C บัตรคมปลายฟุ้งอันเนี้ย อ่ะ เราจะมาแต่งทรงผมกัน โดยการนี่ครับ บริเวณตรงนี้ ผมก็จะพยายามสร้าง detail ของทรงผมขึ้นมา ดูดเงาปาดขึ้นไปบ้าง ปาดลงบ้างอย่างนี้ ทำให้มันบัตรมันใหญ่บ้าง ปาดขึ้นเป็นก้อนแบบนี้ ลง ดูดแสงมาครั้งหนึ่งกด บัตร C ปาดลง ปาดขึ้น ปาดลง ปาดขึ้นใช้เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง กลางบ้าง นี่นะครับ แล้วดูดแสง ปาดเงา แสงปาดเงาวนไป อ่า แล้วต่อมาเก็บ detail โดยการใช้บัตรตัว V ครับ บัตรที่คมที่สุด โดยการทำนี้ ดูดแสงมา ทำแบบเดิมครับ พยายามเก็บ detail ให้ละเอียดมากขึ้น เนี่ย ปาดขึ้นปาดลง เปลี่ยนมุมบ้าง จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ เราได้ texture มา ออกมาประมาณประมาณนี้ครับ ทรงผม นะกดเล็กๆ ให้มันมาพาดแบบนี้ นี่กดขึ้นบ้าง เล็กน้อย ปาดลงหน่อย ให้มันมีรอยตกนิดนึง อย่างนี้ ตรงนี้ก็คมๆหน่อย บางครั้ง บางอันก็ไหลไปตามทรงผมเนี่ยครับ แนวทรงผม โอเคครับ หลังจากสิ่งนี้เสร็จปุ๊บครับ เนี่ย เราก็จะ มาเพิ่มบริเวณ Core Shadow กัน นี่ฮะ บริเวณตรงกลางระหว่างบริเวณเงาเนี่ยครับ มันจะมีบริเวณที่เข้มที่สุดอยู่ บริเวณตรงกลางนี่ไหม นี่ฮะ อ่า เราก็เพิ่มบริเวณของเงาเข้าไปตรงกลางทรงผมนี้ ใช้ Magic Wand ก็ได้ครับ คุมเฉพาะบริเวณแบบ เงาเนี่ย ปุ๊บ ดูดครับ ดูดบริเวณเงา กดลง สิบเก้า เหมือนเดิม เบี่ยงสีเล็กน้อยก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็จะปาด ด้วย airbrush ธรรมดาอย่างนี้ ปุ๊บ มันจะทำให้บริเวณนี้ดูมีเงามากขึ้น บริเวณนี้ด้วยก็ได้ครับ หลังหู ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ งานมันจะดูมีมิติขึ้นนะ อยากให้มิติเพิ่มขึ้นอีกก็ลองอันนี้ครับ ปุ๊บ กดเข้าไปอีก ปุ๊บ โอเคครับ หลังจาก ที่เราได้เงากลางอย่าง Core Shadow มาแล้วอันนึง ให้สังเกตบริเวณของ รูป ทรี ดี ครับ มันจะมีแสง reflect ตรงนี้ มันคือแสงจากอีกฝั่งหนึ่งโผล่ขึ้นมาใส่ทรงผมตรงนี้ เห็นไหม มันจะมีนิดนึง อันเนี้ยครับ อันเนี้ยสำคัญมาก อ่า มันคือการที่เราเพิ่มแสง reflect เข้ามา เอาเป็นสีอะไรก็ได้ครับ แต่อย่าให้มันเข้มเท่ากับแสงหลักนะ ประมาณนี้ ผมกดสีฟ้ามาอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ จางๆ หลังนั้นเสร็จปุ๊บ ผมกด บัตร A ครับ เป็นบัตรที่แบบว่าฟุ้งแล้วก็เป็นทรงกลม ปาดขึ้น ปาดลงแบบนี้ ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นทรงผมหน่อย นี่ ถ้ารู้สึกว่า reflect มันดูสว่างเกินครับ ปาดลง เอา A ดูดเงาปาดลงปาดขึ้นอย่างนี้ และเก็บด้วย C ครับ เก็บด้วย C ให้มันเป็น texture เล็กๆหน่อยสวยๆ ให้มัน smooth หน่อย เรารู้สึกมันเยอะเกินนะครับ ก็ดูดสีปกติมา ใส่ ดูดสีผิวกลับมาที่เดิมใช้ airbrush โอเค หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็มาเก็บเงาเพิ่มกัน ดูดสีเดิมครับ กดลง สิบเก้า ปุ๊บ หลังนั้นเรามาเก็บพวกบริเวณ หลืบๆกัน หลืบๆครับ ใช้บัตรตัว V คมๆ พยายามไหลไปตามขอบทรงผมแบบนี้ จะทำให้มิติของทรงผมเพิ่มขึ้นครับ พยายามอย่าเยอะเกินและน้อยเกินนะ พยายามพอดีครับ เพราะจุดประสงค์คือการเพิ่มแบบมิติให้กับทรงผม เพิ่ม texture ตรงนี้ก็ได้ ขอบขอบ เนี่ย ทรงผมมันจะดูมี texture มากขึ้น พวกบริเวณขอบ พวกบริเวณ เงาอะไรเงี้ยฮะ บริเวณใต้ผม บริเวณเงาที่อยู่หลังหู บริเวณตรงนี้ครับ ตรงผมอีกข้างหนึ่งที่ถูกหน้าบังอยู่ แล้วก็บริเวณร่องทรงผมข้าง เก็บเงาหน่อยปุ๊บ แล้วก็อันหนึ่ง อันนี้สำคัญมากเลยครับ มันคือ half tone ลองสังเกตเงานี้ครับ เงา half tone ครับ มันจะเป็นเงาจางๆเงาหนึ่งก่อนที่จะไปถึงแสงเงาเนี้ย อันเนี้ยครับ เรามาเก็บ detail เพิ่มเล็กน้อยตรงพวกบริเวณกลางหัวกัน สังเกตจากที่ดีครับ มันจะมีตรงนี้ มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงกลางหัวนิดหนึ่ง เราก็ดูดพวกบริเวณปลายๆเนี่ยครับ ปลายๆของบัตรเนี่ยที่มันฟุ้งๆอ่ะ มันจะได้ half tone มาอันหนึ่ง แล้วก็ปาดลง ปาดลงปาดขึ้น ให้มันรู้สึกว่ามันมีเงานิดนึงอยู่ครับ จากนั้นก็แทรกเงาลงมาบ้าง ดูดเงาปกตินะฮะ แทรกลงมา เนี่ย texture จะเยอะขึ้น อ่ะ ตรงนี้อาจจะดูคมไปหน่อยครับ บริเวณหน้าม้า ผมก็ทำให้มันเบลอนิดนึง ใช้ตัว A ครับ ปาดลง ดูดแสงปกติปาดลง ปุ๊บ จะได้ดูเนียนขึ้นหน่อย โอเค บริเวณเงาตรงนี้ครับ ผมปาดลงให้มันเป็นร่องก่อน จะได้แยกทรงผม ระหว่างผมหน้าม้ากับผมข้างออกชัดเจน มากขึ้น เพิ่มเงาให้มันเห็นชัดเจน อันนี้เยอะเกินครับ กดลงมา บริเวณนี้ครับ ทั้งอันเลย เพิ่มเงาให้ทั้งอันก่อน โอเคครับ และด้วยความที่เป็นสไตล์อย่างนี้ครับ ผมจะพยายามใช้ item blur blur ขอบบริเวณที่หันไปหาแสงครับ แสงไปทางขวาใช่ปะเนี่ย ผมจะเอาแค่บริเวณทางขวา ให้มันเบลอๆแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นทรงผมที่ออกแนว smooth smooth หน่อย ดูนิ่มๆหน่อย เอาเฉพาะด้านที่หันทางแสงนะ ด้านขวาครับ เรียบร้อย ได้ทรงผมมาอันหนึ่ง ต่อมาก็ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์วิธีการก็คือให้ดูตรงกลางของทรงผม ตรงกลางของทรงกลมของหัวเราทั้งอันเนี่ยครับ จะได้ไฮไลท์ไฮไลท์หนึ่งโผล่ขึ้นมา ให้ดูเป็นทรงนี้ ทรงกลมแบบนี้ครับ อย่าไปคิดเองเด้อ ให้มองว่าเป็นทรงกลม ทรงกลมหนึ่งหัวเรา และหาตรงกลางของบริเวณสูงสุดของทรงกลมครับ บริเวณแสงอ่ะมันคือบริเวณนี้ จากนั้นเสร็จปุ๊บดูดบริเวณแสงมาครับ ใช้บัตรตัว A ก็ได้ ปาดลงแบบนี้ให้เป็นก้อนๆครับ บัตรก้อนสำคัญมาก มันทำให้ texture ดูหลากหลาย แทนที่เราใช้แต่บัตรคมอย่างเดียว ผมก็กดเป็นก้อนๆ ก้อนๆ ก้อนๆ อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บ ดูดเงา ใช้บัตรคมตัว V ครับ กดลงนี้ จบ พยายามจะแตะเยอะฮะไฮไลท์อะ แตะประมาณ สองสาม รอบพอ แตะเยอะแล้วงานจะช้ำครับ จบ แค่อันเล็กปาดลง ปาดลงบ้าง ไหลไปตามทรงผมบ้างอย่างนี้ ปุ๊บ ไฮไลท์จะดูมีอะไรมากขึ้น แต่ถ้าเป็นสไตล์งานแบบผมครับ ผมจะดูดสีผิวของตัวละครและกดไฮไลท์ข้างล่างด้วย จะเป็นไฮไลท์แบบนี้ ผมชอบไฮไลท์ที่สะท้อนสองข้าง อย่างนี้ อย่างบางคนอยากให้แสงเยอะขึ้นใช่ไหมฮะ ดูดบริเวณตรงกลางนี้ปุ๊บ เพิ่มแสงอีกนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มไฮไลท์บนหัวตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ครับว่าชอบแบบไฮไลท์เพิ่มไหมแบบนี้ มันก็ทำให้มิติของทรงผมมันดูเงาขึ้น อย่างนี้ครับปุ๊บ ทรงผมจะดูเงาขึ้นทั้งอัน อ่า หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนสีของ layer เส้นครับ กด layer เส้นเป็น Clipping Mask นะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บดูดเงามาครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นตรงกลางของเส้นตรงกลางทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนสีครับ ดูดเงานี้ก็ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนสีแค่บริเวณตรงกลางของทรงผมนะ จะทำให้ทรงผมดู smooth ครับ ขอบขอบไม่ต้องนะครับ ปล่อยให้มันดำไปงั้น นี่ทรงผมจะดูมีความธรรมชาติมากขึ้น ตรงนี้ผมคิดว่าในร่องผมข้างอาจจะดูไอ้นี่ไปหน่อย จางไปหน่อยครับ ผมขอเพิ่มเข้มนิดนึง ขอตัดลงมาหน่อย ปุ๊บ นี่ไง โอเคครับ หลังจากนั้น ตอนนี้ครับ ทรงผมของเราจะดูโล้นๆนิดนึง สังเกตไหมฮะ มันจะดูแบบว่าโล้นๆ คือแบบ มันเหมือนมันไม่มีอะไรอ่ะ อ่ะ เรามาใส่ texture กัน แล้วก็ดูดบริเวณเงามาปุ๊บ กดเป็นบัตร A นะ บัตรปลายฟุ้งกลมๆ แล้วก็ปาดบริเวณขอบแบบนี้ ให้มันมี texture ทรงผมหน่อย เนี่ย ทรงผมก็จะมี texture มากขึ้น เราทำให้มันไม่ว่าง ไม่โล่งเกินไป แต่โล่งได้นะฮะ โล่งก็จะเป็นงานสไตล์บัวไข่ แต่ผมทำสไตล์แบบนี้เกะ เลยต้องแบบมี texture หน่อย ใส่ texture ปาดขึ้นปาดลง เปลี่ยนขนาดบัตรหน่อยก็ได้ ทรงผมจะดูเต็มขึ้น แมวอยู่บนหลังคา โอเคครับ ต่อมาครับ สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความมิติให้กับไฮไลท์ ดูบริเวณเงานี้มาปุ๊บ แล้วก็กดบัตร A ครับ กดข้างล่าง บริเวณใต้ไฮไลท์ อย่างนี้ครับ มันจะได้มิติของไฮไลท์เพิ่มขึ้น แล้วไฮไลท์จะมีดูมีมิติมากขึ้น เหมือนกับไฮไลท์มีเงาอีกชั้นหนึ่ง แล้วปาดขึ้นปาดลง ทำให้มันเนียนๆหน่อยนะ อย่าให้มันโดดมากครับ บางคนก็เปลี่ยนสีไฮไลท์ก็ได้ เปลี่ยนสีขาวไหม เหมือนกัน เรียบร้อย เนี่ยฮะ ได้ทรงผมมาแล้ว ทรงผมหนึ่ง บางคนก็ทำไฮไลท์เพิ่มตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ ของผมก็จะทำเพิ่ม เพราะมันโล่งเกิน ก็จะเป็นไฮไลท์แบบนี้ สะท้อนไหลไปตามผม เพื่อจะทำให้แบบว่าทรงผมมันดูดีขึ้น แล้วก็ดูเงามากขึ้นครับ อ่า ก็จะเป็นทรงผมแบบนี้ ปุ๊บ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะเพิ่มบริเวณเงา บริเวณร่องผมก็ได้นะ แล้วแต่ มันจะเป็นบริเวณนี้ครับ ทำให้แบบทรงผมมันดูลึกขึ้น นิดหนึ่ง เนี่ยมันลึกขึ้นหน่อยครับ มันจะดูลึกขึ้น ถ้าใครชอบทรงผมที่แบบว่ามีความแบบร่องลึกเยอะๆโอเคครับ พอเสร็จไปขั้นตอนหนึ่ง ตอนนี้แสงมาจากทางขวา ส่องมาโดนหลังผม ตรงนี้ครับ ทำให้ทรงผมมันสว่างมากขึ้นข้างหลัง ก็จะเป็นทรงผมแบบนี้ มันสว่างขึ้นเพราะว่าแสงจากข้างหลังเข้ามาสาดใส่นะ อันนี้ครับ เราไม่ได้เปลี่ยนสีทรงผมนะครับ แสงข้างหลังทำให้ทรงผมข้างหลังมันดูเปล่งประกาย ทำให้เปลี่ยนสี อย่างนี้ ตรงผมจะดูธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ตัดอันนี้หน่อย ตัดขอบนิดนึง อ่าฮะ พอเราได้ทรงผมมาประมาณนึง เพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่ครับ บน layer เส้นนะ กดบัตรคมตัว V ครับ ดูดมาสักอันนึงในทรงผม แล้วก็เพิ่ม detail อย่างนี้ มันเป็นแบบว่า ทรงผมปลายๆเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย detail ของงานก็จะเพิ่มขึ้น ใช้บัตรเล็กๆหน่อยก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 นี่ฮะ เรียบร้อยครับผม ทรงผมเร็วปะ ง่ายไหมฮะ ง่ายนะทรงผมอะ พี่จ๊อบกินอะไรดี แน่นอนครับอกไก่